สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับของ Spender TM สี่แปดหนึ่ง DTV เป็นตัวนี้นะครับ Spender TM สี่แปดหนึ่ง DTV นะครับวิธีรีเซ็ตเครื่องก็ไม่ยากนะครับเรามารีเซ็ตเครื่องพร้อมกันนะครับ ก่อนจะรีเซ็ตนะครับให้แนะนำนะครับจดความถี่ไว้ก่อนนะครับความถี่ที่เราบันทึกไว้นะครับ เวลาเรารีเซ็ตเสร็จนะครับ ความถี่มันก็จะหายหมดนะครับเรารีเซ็ตเสร็จแล้วค่อยมาบันทึกใหม่นะครับวิธีรีเซ็ตมันก็ไม่ยากนะครับเรามาเริ่มทำพร้อมกัน จะกดปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ครับนี่ครับฟังก์ชันตัวนี้อ่ะนี่นะครับฟังก์ชันตัวนี้กดแช่ไว้นะครับอ่ากดแช่ไว้นะครับอ่าทำพร้อมกันนะครับ กดฟังก์ชันแช่ไว้ปุ๊บ มันจะเข้าโหมดเมนูเห็นไหมครับ เข้าโหมดเมนู ให้เราไปเมนูที่ สามสิบ อันนี้เมนู สิบสอง นะครับอ่าตัวนี้นะครับเวลาเราเลื่อนนะครับ ตัวคอนี่เราก็คือจะเป็นปุ่ม down นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม up นะครับอ่าผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ปุ่ม เอส คิว แอล นี่ก็คือเป็นปุ่ม up นะครับ ปุ่มคอนี้ก็คือเป็นปุ่ม down นะครับอ่าถ้าเรากดมันก็จะถอยลงนะครับ ปุ่ม down อ่าดูด้วยครับ เห็นไหมครับอ่ากดตัวอ่าปุ่ม up นะครับเนี่ยครับ ไปเมนูที่ สามสิบ ครับเนี่ยครับ ไปเมนูที่ สามสิบอ่าเมนูอ่าเมนูนี้เลยครับ Restore นะครับ เมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านเลือกนะครับ โดยกดตัวตัวนี้ครับ volume ตัวนี้ครับอ่านี่ครับ มันจะมี Soft กับมี Factory นะครับ มันก็จะมี สอง ค่านะครับอ่า Soft นี่ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราทำอะไรผิดพลาดลงไปนะครับ คือ Reset เสร็จความจำใน Memory ที่เราบันทึกไว้มันก็ยังอยู่นะครับอ่ะทีนี้มาค่านี้นะครับ Factory นะครับ ก็คือหมายว่าคืนค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ คือเรากดตัวนี้เสร็จมันก็จะคืนค่าโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนกับออกเครื่องมาใหม่นะครับ ผมแนะนำเป็น Fact นะครับ Factory นะครับ เพราะว่ามันจะล้างเครื่องหมดเลยนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับให้เรากดตัวนี้นะครับกด Megahertz เนี่ยครับนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับความถี่นี้นะครับเวลาเรารีเซ็ตเสร็จ มันก็จะหายไปนะครับอ่ะเดี๋ยวกดใหม่นะครับ กดฟังก์ชันแช่ไว้นะครับปุ๊บอ่าปุ๊บอ่ามันก็จะมาเมนู สามสิบ เลยนะครับ เลือก Factory นะครับอ่าเลือก Factory เมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด Megahertz ตัวนี้นะครับ กดไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มันกำลังคืนค่าโรงงานนะครับกำลังประมวลผลนะครับ อ่าปึ๊บอ่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับอันนี้คืออ่า reset เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มการใช้งานใหม่นะครับอ่านะครับอ่า factory นะครับอ่าก็คือหมายความว่าคืนค่าโรงงานทั้งหมด ส่วน soft ก็คืออ่าคืนค่าที่เราทำผิดพลาดไป แต่การอ่าช่อง Memory ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ